ขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพตัวอย่างน้ำของระบบน้ำเสีย พนักงานปฏิบัติการ จะทำการเก็บตัวอย่างน้ำตามจุดต่างๆ มาตรวจสอบคุณภาพ เพื่อวัดค่า พี เอช และค่า ที ดี เอส ทุกๆ สอง ชั่วโมง โดยมีขั้นตอนดังนี้ พนักงานปฏิบัติการนำขวดตัวอย่างน้ำที่เก็บมาตามจุดต่างๆ มาเทใส่แก้วพลาสติกใส จากนั้นนำป้ายชื่อ มาวางตามแก้ว ตามตัวอย่างน้ำที่เก็บมาตามจุดต่างๆ แก้วใบที่หนึ่งน้ำเข้าท่อหนึ่ง แก้วใบที่สองน้ำเข้าท่อสาม แก้วใบที่สามน้ำในบ่อ อี คิว แก้วใบที่สี่น้ำผ่านการบำบัด เอส บี อาร์ สอง จากแผน เอ ดับเบิลยู หนึ่ง แก้วใบที่ห้าน้ำผ่านการบำบัดจากบ่อ เอส บี อาร์ หก แผน เอ ดับเบิลยู สอง จากนั้นทำการถ่ายรูป แล้วเปิดเครื่องวัด พี เอช และเครื่องวัด ที ดี เอส นำแก้วตัวอย่างน้ำใบที่หนึ่งน้ำเข้าท่อหนึ่งมาวัดก่อน กดปุ่มอ่านค่า พี เอช ที ดี เอส รอจนค่านิ่ง แล้วทำการถ่ายรูป โดยจะทำการวัดค่า พี เอช ที ดี เอส แบบนี้ทุกแก้ว จนครบ โดยจะมีค่าควบคุมค่า pH และ ที ดี เอส ตามจุดต่างๆ ดังนี้ น้ำเข้าคุมค่า pH อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง เก้า และคุมค่า ที ดี เอส อยู่ที่น้อยกว่า สามพัน มิลลิกรัมต่อลิตร น้ำในบ่อ เอส บี อาร์ คุมค่า pH อยู่ที่ หกจุดศูนย์ ถึง แปดจุดห้า น้ำผ่านการบำบัดก่อนปล่อยลงบ่อ Polishing คุมค่า pH อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง เก้า คุมค่า ที ดี เอส น้อยกว่า สามพัน มิลลิกรัมต่อลิตร หลังจากวัดค่า pH และ ที ดี เอส เสร็จแล้วให้ทำความสะอาดหัวโปวัด pH และ ที ดี เอส ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนำค่า pH ที่วัดได้มาลงใน check sheet แบบบันทึกผลการเดินระบบ ฟอร์ม เอฟ โอ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ลงช่อง pH ของ Polishing Pond และ pH น้ำหลังการบำบัด ลงช่อง pH ของ Polishing Pond และลง check sheet แบบบันทึกผลการเดินระบบบ่อ เอส บี อาร์ Tank ฟอร์ม เอฟ โอ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ลงช่อง pH ของบ่อ เอส บี อาร์ Tank จบขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพตัวอย่างน้ำของระบบน้ำเสียครับ ขอบคุณครับ